นะครับที่มาร่วมแสดงกันในวันวันนี้ครับ
ครับผม
เด็กหญิง
แรกนะฮะเด็กหญิงละเอาเนี่ย
ระวิศรา
พยักหน้า
หรือน้องเดียครับน้องเดียอยู่ไหนน้องเดีย น้องเดีย
น้องเดียอยู่ไหนเรื่องเรื่องน้องเดีย
มาแล้วสวัสดีค่ะอ้าวผมต้องมีนะครับคนแรกนะครับ
คนที่สองเด็กหญิงอภิชยาผิวชานะครับผม
น้องเพลงครับน้องเพลงคนไหนเอ่ยอ่ะ
ต่อไป เด็กหญิงเนตรนภาสะศรีขำครับ
น้องใบข้าวค่ะ
เด็กหญิงประภาพันธ์ตั้งปฏิการ
น้องแพรค่ะ
เด็กหญิงกัญญาณัทเลื่อมน้อย
น้องแก้มครับน้องแก้มอยู่ไหน
เด็กหญิงสุภาพรแก่นจันทร์ครับน้อง
น้องน้องนะครับ
ลูกน้ำเด็กหญิงเมษา
ไหนอ่ะรุจพะ
เอ้าดูเลยผม
รุจพานุ่มน้อยครับน้องผู้การคนไหนน้องผู้การแบบนี้
เอ
เด็กหญิงเลขา
เมษาอินยิ้มครับน้องเม
น้องแก้มแบบนี้
เด็กหญิงอภิชยาเศรษฐีภักดี
น้องเอมค่ะ
เด็กหญิงอะไร
พิ
พุทธาภา
ยาภา
พวิกรกิติคุณน้องตั้งสาย
น้องน้องแสง
ครับ
เด็กหญิงบุญพรวังวิเศษน้องใบเฟิร์น
เออ
อ่าต่อไปก็ได้รับการชมในชุด
รักคือฝันไป
คือฝันไป
พร้อมแล้วเชิญครับ
รักไม่ใช่ ดวงดาวเมื่อดาวแสง ใช่ร้อนแรง อาทิตย์แสง รักไม่ใช่ภูผา จับจอง ไว้ใจมองขอ รักกันเข้าไป รัก
<laughs>
มองฝันไป รัก ดวงจันทร์ รัก ตะวัน รักไฟ
อ้าวจบแล้วขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยครับผมโอ้ นี่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาล